สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของดรีมซุปเปอร์คับนะครับ ที่ไม่มีไฟจ่ายมาที่คอยหัวเทียนนะครับผม อาการเป็นยังไงก็คืออาการรถคันนี้อาการก็คือ สตาร์ทไม่ติดครับเราลองเช็คดูปั๊มทำงานปกตินะครับปั๊มทำงานปกติแรงดันปกตินะครับ ลองเช็คดูแล้วแต่ไม่มีไฟจ่ายมาที่คอยหัวเทียนนะครับ ผมก็ลองดูไล่ดู pusher นะครับดู pusher ด้านนี้ลองวัดดูว่า pusher ใช้งานได้ไหมเพราะว่าส่วนมากจะหนูจะกัดนะครับส่วนมากจะเป็นสายขาดบ้าง pusher พังบ้างเงี้ยครับ ที่เคยเจอมานะครับแต่ในเคสนี้ผมไปเช็คดูแล้ว pusher มันใช้งานได้นะครับไม่เสีย กล่อง CDI ก็ลองเปลี่ยนดูแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนเอาตัวใหม่ มาใส่ก็ไม่มีไฟมาจ่าย ที่คอยหัวเทียนเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยลองไล่ดูว่า ลองว่าตัวไหนมันมีการชำรุดเสียหายหรือเปล่าก็เลยลองมาเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้คือ เซ็นเซอร์ ลิ้นเร่งหรือ MAP sensor นะครับ พอผมลองเปลี่ยน MAP sensor ตัวนี้ดูแล้วก็ พอเสียบปลั๊กเข้าไป สตาร์ทดูไฟจ่ายไฟมานะครับไฟมาที่คอยหัวเทียนปกตินะครับผม ในเคสนี้ก็ในกรณีนี้ผม ลองเปลี่ยน MAP sensor ดูมันหายนะครับมีไฟจ่ายมาที่คอยหัวเทียนเหมือนเดิมเพื่อนๆคนไหนที่ยังหาไม่เจอก็ลองเปลี่ยนดูนะครับว่า มันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าเผื่อ บางทีเพื่อนๆคนไหนที่ยัง เป็นช่างแล้วหาปัญหาไม่เจอนะครับหรือ น้องๆคนไหนที่ยัง หาปัญหาไม่เจอก็ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับผมนะ MAP sensor นะครับไปซื้อที่ ร้านขายอะไรทั่วไปก็มีขายนะครับหรือจะถอดตัวใหม่ตัวอื่นของคันอื่นลองเปลี่ยนดูนะครับผมครับขอบคุณมากครับ